เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17:05 น.ถึง 17:30 น.มาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ความเคลื่อนไหวของฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติกันครับ วันนี้อยู่กับคุณทัดดาวทองอิ่มและผมณัฐเดช เอียดปุ่มครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังและคุณณัฐเดชนะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่มีแต่ฝนโปรยปรายมาตลอดทั้งสัปดาห์เลย แล้วก็แน่นอนว่าการเดินทางอาจจะเป็นไปอย่างยากลำบากนิดนึงเพราะว่าฝนเนี่ยมันชอบมาพร้อมๆกับตอนที่เราเนี่ยเลิกงานจะกลับบ้าน
ครับ ตอนเช้านี่ก็มาแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้นะ เพราะว่าเมื่อเช้าเองเนี่ยฝนตก
ค่ะ
เตรียมตัวจะออกบ้าน
ก็
ตั้งใจว่าจะเอารถยนต์ออกมา พออาบน้ำเสร็จปุ๊บแต่งตัวเรียบร้อยออกบ้านลงจากบ้านมา
ค่ะ
เปิดดูหน้าบ้าน แดดจ้า ฝนหยุด
แต่พอมากลางทางอย่างเมื่อเช้าดิฉันเมื่อเช้า
ครับ
ก็เปียกนิดหน่อย
ก็เปียกอีก
ยังไงคุณผู้ฟังก็เดินทางทั้งมาทำงานแล้วก็เดินทางกลับบ้านด้วยความระมัดระวังแล้วก็ใจเย็นๆนะคะใครที่อยู่บนรถก็สามารถเปิดวิทยุฟังรายการของเราได้ในช่วงเวลาการเดินทางกลับบ้านแบบนี้นะคะวันนี้รายการของเราก็มีหลายประเด็นข่าวมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเดิมซึ่งช่วงแรกค่ะพาไปติดตามความเห็นจากทางรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมออกมาพูดถึงเรื่องของการเลื่อนแจกเงินหมื่นนะคะ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยมันอาจจะกระทบกับความเชื่อมั่นกับพรรคเพื่อไทยแต่ว่าทางรองนายกภูมิธรรมก็บอกว่าการเลือกตั้งมันยังอีกนานอีกยาวแล้วก็ยืนยันด้วยว่านี่เป็นเพียงการเลื่อนนะไม่ใช่การยกเลิกค่ะ
มาอัปเดตกันหน่อยนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยถามถึงเข้ามาบอกว่าเงินเฟส3เงินหมื่นเนี่ยเมื่อไหร่จะได้ ยังไม่ทราบกันว่านี่รัฐบาลเขามีการเลื่อนออกไปนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีด้วย ก็ต้องรอให้เศรษฐกิจดีขึ้นก่อน แล้วก็ค่อยมาพิจารณากันอีกครั้งหนึ่ง รวมไปถึงในวันพรุ่งนี้มีประเด็นที่จะต้องติดตามกันคุณทัดดาวคุณผู้ฟัง
ค่ะ
เรื่องของศาลปกครองสูงสุดที่นัดชี้ขาดนะครับ คดีทุจริตจำนำข้าวของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรบ่ายวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีการนัดอ่านคำพิพากษากัน รวมไปถึงความเคลื่อนไหวฝ่ายนิติบัญญัติพาคุณผู้ฟังไปติดตามกันกับการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี 69 ซึ่งทางประธานสภาก็ออกมาย้ำนะครับว่าสมัยประชุมวิสามัญที่จะเปิดในสิ้นเดือนนี้เนี่ยจะเป็นการพิจารณาร่างพรบงบนี่แหละครับ แล้วก็เรื่องด่วนตามที่คณะรัฐมนตรีนั้นขอมา แล้วก็ยังมีการประชุมวิป3ฝ่ายด้วย ก็เคาะออกมาแล้วนะครับ
ค่ะ
พิจารณาร่างงบ 69 เนี่ย 28 29 30 แล้วก็ 31 พฤษภาคมนี้ครับ
ค่ะเดี๋ยวจะได้มาติดตามกันนะคะแต่ก่อนอื่นค่ะมาฟังความคิดเห็นจากทางรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทยที่ก็ให้สัมภาษณ์กรณีที่รัฐบาลนั้นเลื่อนแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 3 ค่ะ
นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทยก็ได้ให้สัมภาษณ์กรณีที่มีการเลื่อนแจกเงินหมื่นเฟสที่ 3 แล้วก็นำงบเนี่ยไปกระตุ้นเศรษฐกิจแทนซึ่งผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ถามว่าการเลื่อนออกไปแบบนี้เนี่ยจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของประชาชนต่อพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าได้หรือไม่นายภูมิธรรมก็บอกว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยยังอีกยาวไม่ใช่ว่าจะทำอะไรตอนนี้ได้เร็วๆและเราเนี่ยไม่ได้ยกเลิกนะเราแค่เลื่อนออกไปก่อนเพราะเหตุเฉพาะหน้าในขณะนี้เนี่ยปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นเลยคุณทดาวคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ก็คือเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้า เรื่องของภาษีจาก สหรัฐซึ่งเป็นเรื่องเฉพาะหน้าที่ต้องขยับทำการแก้ไขส่วนนี้ก่อนทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยตกอยู่ในภาวะแบบนี้ก็กำลังแก้ปัญหากันอยู่ประเทศไทยเองรัฐบาลเองก็เตรียมแพ็กเกจทั้งหมดไว้ไปคุยแต่อย่างเงื่อนไขของอเมริกาก็มีหลายเรื่องที่เสนอมาส่วนนี้เนี่ยก็จะต้องพิจารณากันต่อไปครับ
ซึ่งที่ประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะได้ใช้งบกลางบางส่วนแล้วก็งบหลายๆส่วนที่เป็นงบเหลือใช้ ที่มี 1.57 แสนล้านบาทอาจจะรวมไปถึง Digital Wallet ในรอบที่ 3 ยังไม่ได้ยกเลิกแต่ว่าจะต้องเอาส่วนนี้มากระตุ้นเศรษฐกิจให้ภาวะเศรษฐกิจโดยรวมนั้นดีขึ้นทั้งหมดก่อนแล้วก็จะได้ทำให้ประเทศนั้นเดินหน้าแล้วก็พัฒนาต่อไปได้แล้วก็หลังจากนั้นค่อยมาดูว่าจะทำอะไรแค่ไหนอย่างไรทั้งหมดก็เป็นการทำให้เกิดประโยชน์กับประชาชนการกระตุ้นเศรษฐกิจก็เป็นการช่วยประชาชนอยู่แล้วในทางอ้อมนะคะแล้วก็เป็นการช่วยโดยตรงกับประเทศด้วยก็เลื่อนไปก่อนแล้วก็ทางกระทรวงการคลังน่าจะชี้แจงไปแล้วด้วยค่ะ
ก็ยืนยันบอกว่าไม่ได้ยกเลิกนะครับแค่เลื่อนออกไปแล้วก็นำเงินส่วนที่จำเป็นเนี่ยต้องมาใช้ในเรื่องของการแก้เศรษฐกิจ จากเรื่องของการตั้งกำแพงภาษีสหรัฐก็ดีนะครับซึ่งก็ถือว่าหลายประเทศเนี่ยประสบปัญหานี้อยู่แล้วประเทศไทยก็เตรียมที่จะเจรจากับทางสหรัฐด้วยนะครับต่อมานะครับประเด็นที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นั่นก็คือศาลปกครองสูงสุดนัดชี้ขาดนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีว่าจะต้องชดใช้คดีทุจริตจำนำข้าวหรือไม่นะครับ ซึ่งศาลปกครองสูงสุดนัดออกบัลลังก์อ่านคำพิพากษาคดีที่กระทรวงการคลังยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาศาลปกครองกลางที่สั่งเพิกถอนคำสั่งกระทรวงการคลังที่ 135/2559 วันที่ 13 ตุลาคม 2559 ที่ให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรชดใช้ค่าสินไหมทดแทนกรณีปล่อยให้มีการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวและเพิกเฉยไม่ระงับยับยั้งความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่ราชการเป็นเงินกว่า 35,000 ล้านบาทนะครับในคดีที่อดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์และนายอนุสรณ์อมรฉัตรสามีร่วมกันยื่นฟ้องนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงการคลังสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงการคลังกรมบังคับคดีอธิบดีกรมบังคับคดีและเจ้าพนักงานบังคับคดีสำนักงานบังคับคดีแพ่งกรุงเทพมหานครกรณีที่ร่วมกันมีคำสั่งดังกล่าวโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากศาลปกครองกลางในขณะนั้นเห็นว่ากระทรวงการคลังยอมรับว่าไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่านางสาวยิ่งลักษณ์เป็นผู้กระทำให้เกิดความเสียหายโดยตรงและขั้นตอนการตรวจสอบของคณะกรรมการสอบสวนความรับผิดทางละเมิดก็ไม่ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดในวันที่ 22 พฤษภาคมก็คือวันพรุ่งนี้นะครับเวลา บ่ายโมงครึ่ง 13:30 น.นะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งคดีที่ติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคดีทุจริตจำนำข้าวค่ะนี่เป็นช่วงแรกที่นำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจับกระแสนิติบัญญัติพาไปติดตามกันหน่อยนะคะหลังจากที่สัปดาห์หน้าจะมีการเปิดประชุมวิสามัญนะคะเพื่อที่จะพิจารณาหลักๆเลยก็คือร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี 2569 วงเงิน 3.7 ล้านล้านบาทเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้ากับช่วงจับกระแสนิติบัญญัติค่ะ
ติดตามกันต่อกับจับกระแสนิติบัญญัติครับอย่างที่บอกไว้นะครับมาติดตามความพร้อมการเตรียมพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 กันครับ โดยวันนี้เองนะครับทางประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ออกมาย้ำบอกว่าสมัยประชุมวิสามัญ จะเป็นการพิจารณาร่างกฎหมายแล้วก็เรื่องด่วนตามที่ครม.นั้นขอเข้ามาครับแล้วก็มั่นใจด้วยว่าร่างพรบงบปี 69 นั้นจะเสร็จตามกรอบเวลา 105 วัน
ค่ะซึ่งนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภานะคะให้สัมภาษณ์ถึงการเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญที่จะมีขึ้นในสัปดาห์หน้าตั้งแต่วันพุธจนถึงวันเสาร์นะคะ 28-31 พฤษภาคมซึ่งทางประธานสภาบอกว่านอกจากร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569 ที่จะมีการพิจารณาในวาระแรกก็คือขั้นรับหลักการเนี่ยก็ยังจะมีการพิจารณากฎหมายฉบับอื่นด้วยมีทั้งพระราชกำหนดแล้วก็มีกฎหมายอื่นๆตามที่คณะรัฐมนตรีได้เป็นคนเสนอเข้ามาขอให้สภาพิจารณานะคะ ซึ่งในวันนี้เองเนี่ยก็จะได้รับหนังสืออย่างเป็นทางการจากรัฐบาล แล้วก็จะมอบให้ทางนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาคนที่1ได้ทำการนัดประชุมคณะกรรมการประสานงานทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายรัฐบาลและก็ฝ่ายค้านรวมถึงผู้เกี่ยวข้องด้วย เพื่อกำหนดกรอบเวลาการโดยเฉพาะการอภิปรายในส่วนของร่างพรบงบประมาณค่ะ
ส่วนร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรพศหรือร่างกฎหมาย Entertainment Complex จะถูกนำมาพิจารณาในสมัยประชุมวิสามัญนี้หรือไม่ ทางประธานสภานะครับก็บอกว่าร่างกฎหมายเนี่ยถูกบรรจุอยู่ในระเบียบวาระอยู่แล้ว แต่การพิจารณาจะไปถึงหรือไม่นั้น ในสมัยประชุมวิสามัญเนี่ยก็จะต้องพิจารณาร่างกฎหมายที่ครม.อยากให้สภาพิจารณาให้แล้วเสร็จ ซึ่งร่างพรบงบประมาณต้องผ่านวาระแรกก่อน แล้วก็ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาในวาระ2และเมื่อเปิดสมัยประชุมสามัญจะพิจารณาแล้วเสร็จทั้งกระบวนการ มีระยะเวลาเนี่ย105 วัน หากไม่เสร็จก็จะถือว่าสภาให้ความเห็นชอบ ซึ่งปกติจะพิจารณาให้แล้วเสร็จก่อนกำหนดครับ
ส่วนกรณีที่สมาชิกวุฒิสภาตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าเกิดความวุ่นวายจากการที่กกต.มีการเรียกสอบในคดีหัวเลือกสวนะคะนักข่าวก็ถามว่าประเด็นแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อฝ่ายนิติบัญญัติหรือไม่ก็ถามความเห็นจากประธานสภาซึ่งนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาก็บอกนะคะว่าในฐานะที่ตนก็เป็นประธานรัฐสภาก็ไม่สามารถจะไปประเมินเรื่องราวต่างๆนี้ได้ให้เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็ฝ่ายที่กำลังดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกกต.เองรวมไปถึงสมาชิกวุฒิสภาด้วยซึ่งขณะนี้ทางรัฐสภาและก็สภาผู้แทนราษฎรก็ยังไม่มีอะไรมากระทบนะคะส่วนที่มีการขอให้วุฒิสภาเนี่ยชะลอการพิจารณาบุคคลในองค์กรอิสระเอาไว้ก่อน ก็ทางประธานสภาบอกว่าอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางวุฒิสภาแหละว่าจะ ว่าอย่างไรนะคะเป็นอำนาจของประธานวุฒิสภาในการที่จะพิจารณาไปตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดค่ะ
นี่นะครับก็เป็นคำยืนยันจากทางประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่มองว่าร่างพรบงบประมาณก็จะเสร็จทันตามกรอบเวลา105วันโดยวาระแรกก็จะต้องผ่านในสมัยประชุมวิสามัญใน4วันสิ้นเดือนนี้นะครับ
ค่ะ
ต่อมาครับที่ประชุมวิป3ฝ่ายวันนี้เองก็มีการประชุมกันแล้วก็เคาะออกมาแล้วนะครับว่าในส่วนของการพิจารณาร่างพรบงบประมาณปี69นั้นจะกำหนด 28 29 30 31 พฤษภาคมนี้นะครับโดยฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเนี่ยมีเวลาในการ อภิปรายฝ่ายละ 20 ชั่วโมงครับ นายวิสุทธิ์ ชัยณรุณประธานกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าประธานวิปรัฐบาลนะครับพร้อมด้วยนายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือประธานวิปฝ่ายค้านและนางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะที่เป็นตัวแทนคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะครับได้แถลงภายหลังการประชุมร่วมกันวิป3ฝ่ายเพื่อหารือกรอบเวลาการอภิปรายร่างพรบงบประมาณปี 69 ในวาระแรกบอกว่าจะมีการเปิดสมัยประชุมวิสามัญในวันที่ 28 แล้วก็จะประชุมไปจนถึงวันที่ 31 นะครับโดยวันที่ 28 พฤษภาคมเนี่ยจะเป็นการพิจารณาร่างพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ร่างพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจ สินทรัพย์ดิจิทัลฉบับที่ 2 ปี 2568 ร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาฉบับที่พศ.และร่างพระราชบัญญัติมาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตฉบับที่พศ.ซึ่ง คาดว่าในวันแรกจะพิจารณาร่างกฎหมายทั้งหมดนี้เสร็จไม่เกินเวลา 5 โมงเย็นครับ
จากนั้นค่ะก็จะเข้าสู่การพิจารณาร่างพรบงบประมาณนะคะ โดยคณะรัฐมนตรีแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจะได้เวลารวมกัน 20 ชั่วโมง ฝ่ายค้านก็จะได้ไป 20 ชั่วโมง แล้วก็ประธานการประชุม 1 ชั่วโมง รวมแล้วเนี่ย 41 ชั่วโมง โดยทุกฝ่ายค่ะยืนยันว่าจะช่วยกันควบคุมการประชุมให้เป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อยตลอดทั้ง 4 วัน ก็แน่นอนว่าอาจจะมีการประท้วงกันบ้าง แต่ก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร คาดว่าจะพิจารณาเสร็จสิ้นทั้งหมด แล้วก็ลงมติอย่างช้าไม่น่าเกิน 6 โมงเย็นของวันเสาร์ที่ 31 พฤษภาคมนะคะ ซึ่งแต่ละวันเนี่ยก็วางกรอบเวลาเอาไว้ว่าจะประชุมไม่เกิน 4 ทุ่มค่ะ
ครับส่วนทางด้านของฝ่ายค้านครับนายปกรณ์วุฒิเนี่ยก็บอกว่า คาดว่าจะไม่มีการประท้วงแล้วก็จะเน้นอภิปรายเนื้อหาสาระตัวเลขงบประมาณเป็นหลักส่วนงบประมาณบำรุงรักษาอาคารรัฐสภานั้นฝ่ายค้านจะตรวจสอบอย่างเต็มที่เพราะรัฐสภาเนี่ยเป็นสถานที่ต้นแบบในการใช้งบประมาณเช่นเดียวกับความเห็นของทางด้านนายวิสุทธ์นะครับที่บอกว่าการอภิปรายงบประมาณส่วนนี้สิ่งไหนที่ไม่จำเป็นก็ต้องตัดสิ่งไหนที่ควรซ่อมแซมก็จะต้องดำเนินการซึ่งจะต้องร่วมมือกันทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติที่มาจากภาษีของประชาชนครับ
ด้านนางมณพรนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนครม.ที่มาพูดคุยวันนี้ก็บอกว่านายกรัฐมนตรีมีการเน้นย้ำเรื่องของการเตรียมความพร้อม แล้วก็จะมานำเสนองบประมาณด้วยตัวเอง พร้อมกับเน้นย้ำไปยังรัฐมนตรีแต่ละกระทรวง ว่าจะต้องมีความพร้อมในการที่จะตอบคำถามของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่จะมีการตั้งข้อสังเกต มีการตั้งคำถามถึงการขอใช้งบประมาณของกระทรวงต่างๆแล้วก็ยืนยันนะคะว่าจะต้องพิจารณาการใช้เม็ดเงินเพื่อแก้ไขปัญหาของประชาชนให้เป็นไปอย่างโปร่งใสแล้วก็ต้องตรวจสอบได้ ขณะนี้ทางองค์กรอิสระเองเนี่ยก็มีการความพยายามที่จะติดตามการใช้จ่ายงบของแต่ละกระทรวงไปด้วยเพื่อให้งบประมาณถูกใช้อย่างรอบคอบ ซึ่งนายกเองค่ะได้พูดคุยกับหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคและทุกพรรคเองก็พร้อมที่จะให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณฉบับนี้ขณะที่ทางนางมณพรนะคะบอกว่าส่วนตัวเนี่ยได้ถามย้ำกับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยถึงกระแสข่าวก่อนหน้านี้ค่ะที่บอกว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะโหวตคว่ำร่างงบประมาณนะคะก็ทางนางมณพรบอกว่า ไม่เป็นความจริงนะคะนายอนุทินเนี่ยยืนยันชัดเจนว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีความพร้อมที่จะให้ความเห็นชอบแล้วก็ขออย่าไปเชื่อข่าวลือว่าพรรคภูมิใจไทยจะไม่ร่วมรัฐบาลโดยภายหลังการเห็นชอบในวาระที่1นะคะก็จะเข้าสู่กระบวนการการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ72 คนด้วยกันก็จะมีทั้งสัดส่วนฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วก็รวมไปถึงครม.เพื่อทำการพิจารณาต่อในวาระที่2แล้วก็วาระที่3ค่ะ
ซึ่งในส่วนของพรรคภูมิใจไทยนะครับทางสสแนนก็ยืนยันบอกว่าพรรคภูมิใจไทย70เสียงเนี่ย ยกมือผ่านพรบงบปี69นี้ ล้าน%ครับ นางสาวแนนบุญธิดาสมชัยนะครับสสอุบลราชธานีแล้วก็เป็นโฆษกพรรคภูมิใจไทยก็กล่าวถึงการพิจารณาร่างพรบงบปี69ที่จะมีขึ้นในปลายเดือนนี้ก็บอกว่าเรื่องงบเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นทางภูมิใจไทยเองก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลมีการพูดคุยกันตลอดไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรีหรือว่าพรรคร่วมรัฐบาลเองและได้พูดคุยกับวิป3ฝ่ายแล้วดังนั้นเนี่ยชัดเจนว่าพรรคภูมิใจไทย70เสียงจะโหวตผ่านร่าง พระราชบัญญัติงบประมาณปี69ในวาระแรกอย่างแน่นอนครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่ามากกว่า 100% ล้าน%ไปเลยนะคะเดี๋ยวจะได้ติดตามกันนะสัปดาห์หน้ากับการประชุมสมัยวิสามัญที่จะเปิดในวันพุธที่ 28 นะคะแล้วก็ยาวไปจนถึงเสาร์ที่31 พฤษภาคมค่ะนี่ก็เป็นช่วงจับกระแสนิติบัญญัติที่นำมาฝากกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเป็นประจำทุกวันพุธและพฤหัสบดีคุณณัฐเดชหยิบประเด็นข่าวจริงข่าวปลอมมาให้คุณผู้ฟังได้ตรวจสอบกันนะคะวันนี้เสนอเรื่องของโปรตีนจากอกไก่ปั่นและไข่ขาวเป็นอาหารเลี้ยงเซลล์มะเร็งใช่เรื่องจริงหรือไม่ไปติดตามกันช่วงหน้ากับช่วง Check It Out ค่ะ
โปรตีนจากอกไก่ปั่นและไข่ขาวเป็นอาหารเลี้ยงเซลล์มะเร็งใช่เรื่องจริงหรือไม่มาร่วมตรวจสอบข้อมูลด้วยกันได้ใน Check It Out ข่าวปลอมต้องหยุด ตามที่มีการโพสต์ข้อความเกี่ยวกับประเด็นเรื่องโปรตีนจากอกไก่ปั่นและไข่ขาวเป็นอาหารเลี้ยงเซลล์มะเร็งจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขพบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ อกไก่เป็นเนื้อสัตว์ที่ให้พลังงานสูงและอุดมไปด้วยโปรตีนจำนวนมากมีไขมันน้อยส่วนไข่ขาวจัดเป็นโปรตีนคุณภาพดีมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายซึ่งการรับประทานโปรตีนเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย โดยในผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ไม่รับประทานอาหารที่มีโปรตีนนั้น ร่างกายจะไปสลายโปรตีนในกล้ามเนื้อมาใช้เป็นพลังงานแทนทำให้ร่างกายทรุดโทรมขาดสารอาหาร นอกจากนี้การขาดโปรตีนในผู้ป่วยมะเร็งจะส่งผลให้ไขกระดูกสร้างเม็ดเลือดขาวลดลงทำให้ผู้ป่วยมีเม็ดเลือดขาวต่ำซึ่งมีผลกระทบต่อการรักษาดังนั้นการรับประทานอกไก่และไข่ขาวไม่มีความเกี่ยวข้องกับการเพิ่มปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งและไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสังคมออนไลน์และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.nci.go.th หรือโทร 02-202-6800 และ 02-202-6888
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการสถานีนิติบัญญัตินะคะที่วันนี้เราสองคนนำมาฝากคุณผู้ฟังค่ะคุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรับฟังรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 5:05 น.เป็นต้นไปจนถึง 5:30 น.นะคะก็ติดตามได้ทั้งวิทยุรัฐสภาแล้วก็พอดแคสต์ทาง TP Radio News นะคะทาง YouTube ฝากติดตามกันด้วยก็สามารถรับฟังได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เหมือนกับทางวิทยุรัฐสภาค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณณัฐเดช เอียดปุ่มและดิฉันทัดดาว ทองอิ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ